บรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย คัดเศษชุดนี้ เป็นคัดเศษชุดเล่าถึงความเป็นมาถึงความตาย ความจริงผมตายจริงๆแล้วก็เกือบตาย รวมแล้วทั้งหมดเก้าครั้ง คำว่าเกือบตายนี่ก็หมายความหมดความรู้สึกจากภายนอกแล้วเหมือนกัน แต่ถ้าว่าจิตไม่ได้ไปไหน สำหรับการตายจริงๆนั้นจิตท่องเที่ยวไปออกไปแล้วแต่เขาไล่กลับ ที่นำเรื่องความตายมาพูดวันนี้ ด้วยคราวนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะโชว์ฟอร์มของความตาย ความจริงจะได้ทราบว่าลักษณะการตาย ความรู้สึกจริงๆเป็นยังไงแต่คงไม่เหมือนกันทุกคน เพราะผมจะตายเองจริงๆก็มีทุกขเวทนาอย่างสาหัส แต่การตายนี่จะตายได้เพราะทุกขเวทนามาก ถ้ามันไม่มากจริงๆประสาททุกส่วนก็ยังทำงาน ถ้าประสาททุกส่วนยังทำงานอยู่มันก็ยังไม่ตาย หรือว่าประสาทบางส่วนหยุดการทำงาน แต่ว่าลักษณะของลมหายใจเข้าออกอาการนั้นยังมีอยู่ก็ยังไม่ตาย นี่ความตายจริงๆก็ต้องสิ้นลมปราณคือลมหายใจเข้าออก ผมก็ลืมบอกไปว่าวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นวันที่บันทึกเสียง จะได้ทราบว่าพูดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก็สำหรับเรื่องความตายนี่มันมีมาก หนังสือเล่มนี้ถ้าเป็นหนังสือนะ เพราะว่าการบันทึกนี่ให้เขาทำหนังสือออกด้วย เพราะว่าคนที่ไม่มีเครื่องบันทึกเสียงและต้องการจะเก็บก็จะเก็บไว้ได้นาน แล้วอีกประการหนึ่งในความตายมีมาก การบันทึกอย่างนี้ก็หมายความอีกสองคัสเศษทั้งคัสเศษนี้ด้วย ก็จะต้องจบหนังสือเล่มแรก หนังสือเล่มแรกในความตายไม่จบ จะต้องติดไปหนังสือเล่มที่สองเพราะต้องเกรงว่าหนังสือจะโตเกินไปแบ่งเป็นเล่มๆ ท่านที่มีสตางค์น้อยจะได้มีโอกาสซื้อ โดยแล้วก็เล่มต่อไปก็จะพูดถึงความตาย เมื่อความตายจบ ก็จะนำจริยวัตรของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว บางส่วนที่พบมาถึงความดีของท่านและความลำบากของท่านความเหน็ดเหนื่อยของท่าน มาเล่าสู่บรรดาพี่น้องพุทธบริษัทฟังจะได้ทราบตามความเป็นจริง เพราะข่าวต่างๆที่ออกมาเห็นว่าพระเจ้าอยู่หัวไม่ดีบ้างอะไรบ้างอันนี้ผมก็ฟัง ผมฟังแล้วรู้สึกว่าไม่ตรงตามความเป็นจริง บางท่านก็กล่าวว่ามีบุคคลบางกลุ่มอยากจะล้มล้างสถาบันกษัตริย์ ผมก็ยังคิดว่าประเทศไทยยังมีความจำเป็นของสถาบันกษัตริย์อยู่ และกษัตริย์ที่มีอยู่เวลานี้ก็ไม่เคยก่อกรรมทำเข็ญใครเลย มีอย่างเดียวบำบัดบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่บรรดาประชาชน <coughs> ถ้าจะคนอื่นเข้ามาแทน จะเหมือนหรือไม่เหมือน คงเหมือนไม่ได้เพราะคนละคน ถ้าเหมือนไม่ได้จะเหมือนในด้านดีหรือเหมือนในด้านเลว สำหรับพระบาทสมเด็จเจ้าหัวองค์นี้ไม่แสดงความเลวกับประชาชน ถ้าความความเลวมาใช้ก็แสดงว่านอกทางไปแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่ประธานความเป็นอยู่ของปวงชนชาวไทย แต่นั่นความเห็นแต่ละคนไม่เหมือนกันผมมาพูดความตายของผมดีกว่า สำหรับวันนี้ก็มาคุยกันเรื่องความตายวาระที่หนึ่ง ความตายวาระที่หนึ่งจริงๆนี่ครับ ขอได้โปรดทราบผมเองก็ยังไม่ทราบอะไรมาก เพราะเวลานั้นผมอายุสองปีเศษๆเข้าสามปี แต่อย่าลืมว่าตั้งแต่อายุปีเศษๆพอพูดได้บ้าง ท่านแม่ก็มีเกณฑ์แนะนำแกมบังคับ ว่าก่อนจะหลับต้องภาวนาว่าพุทโธ แต่การสอนให้ภาวนาว่าพุทโธของท่านก็ไม่ต้องใช้วิธีรีตองมาก ไม่ต้องกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ไม่ใช่ให้กายให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธ ถ้าทำอย่างนั้นเรื่องของเด็กๆทำไม่ได้แน่ ท่านต้องการคำเดียวคือว่าพุทโธ ก่อนจะหลับจะต้องภาวนาให้ท่านได้ยิน หรือว่าง่ายๆก็คือว่าว่าให้ท่านได้ยินว่าพุทโธพุทโธพุทโธ เพียงเท่านี้ท่านให้หลับได้ ถ้าหลับก่อนที่จะพูดว่าพุทโธท่านเขาให้ท่านได้ยินสามคำ ไม่ได้พูดท่านจะปลุกให้ตื่นให้ว่าพุทโธตามเดิม รวมความว่าท่านแนะนำคำว่าพุทโธ แล้วก็เด็กๆในบรรดาท่านทั้งหลายโปรดทราบนิวรณ์ยังไม่มี คำว่านิวรณ์นิวรณ์ห้ารายการคือความรักในระหว่างเพศยังไม่มี อารมณ์ความโกรธคิดจะฆ่าใครก็ยังไม่มี ไอ้ความง่วงมีแน่ แต่เราใช้เวลาไม่นานก็ยังไม่ถึงง่วง ถึงง่วงแล้วท่านก็ให้ว่า แล้วก็การอารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไปอย่างผู้ใหญ่เด็กก็ไม่มี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กไม่ค่อยจะสงสัยอะไร ผู้ใหญ่ให้ว่ายังไงก็ว่าไปตามท่านจะว่าแบบนกแก้วนกทองก็ไม่เป็นไร ตอนนี้สมมติว่าถ้าว่าพูดแบบนกแก้วทุ่งทองจะมีผลไหม ก็ต้องตอบว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัส ในเรื่องของมัตตกุณฑลีเทพบุตร ว่าคนนึกถึงชื่อชั้นท่านอย่างเดียว ไม่เคยยกมือไหว้ไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศน์ องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ก็ทรงยืนยัน ว่าตายจากความเป็นคนไปเป็นเทวดานับไม่ถ้วน นับเป็นโกดโกด วันนี้ผมก็เป็นหวัด เวลานั้นท่านแม่บอกว่าภาวนาว่าพุทโธก็เป็นความดีแต่ผมเป็นเด็กก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดี เมื่อภาวนาอย่างนั้นมาเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าทั้งวัน เอากันแค่เวลาจะนอน พอแค่เวลาจะนอนก็ภาวนาว่าพุทโธได้ยินกรรมนาพุทโธของเด็ก ผมคิดว่าคงไม่สนใจกับความเป็นพระของพระพุทธเจ้าเลย ว่าตามเกณฑ์บังคับเท่านั้น ตอนนี้มาว่ากันถึงผล พออายุสองปีเศษๆใกล้จะถึงสามปี ผมป่วยฉับพลัน นั่นก็คือเป็นโรคท้องร่วงไอ้โรคนี้ผมทราบ ทราบจากพระท่านบอกว่าผมต้องตายเพราะโรคนี้โรคทางท้องจะร่วงแล้วไม่ร่วงเวลานี้มันไม่ค่อยจะร่วง เวลานี้ขี้ไม่ออก มันไม่ค่อยจะร่วงมากกว่าคือไม่ยามจะออกเมื่อก่อนในร่วงบ่อยเดี๋ยวนี้ไม่ร่วงแล้ว ก็ทางท้องเหมือนกันมันถ่ายไม่ไม่ไม่ไหวมันไม่ถ่ายไม่เคยออก ต้องใช้ยาระบายเป็นปกติฉะนั้นเวลานี้ผมยังป่วยไข้ไม่สบาย แต่ว่าการป่วยไข้ไม่สบายกับธรรมะนี่ผมก็ถือว่าผมต้องสู้ <coughs> ถ้าเพื่อธรรมะแล้วผมสู้จนกว่าจะสิ้นชีวิต แต่เรื่องอื่นไม่แน่ผมไม่เคยสู้ใครแรงไม่มี การมาพูดนี่ก็พูดกันในขณะที่ยังป่วยไข้ไม่สบายวันนี้ก็เดินโซซัดโซเซ หลังจากเลิกจากการรับแขกลุกขึ้นมามันมึนก็ใกล้จะล้ม แต่ก็ไม่เป็นไรตั้งใจว่าวันนี้จะบันทึกให้จบเล่มที่หนึ่ง คือครบสิบคัดเศษ เมื่อโรคท้องร่วงเกิดขึ้นท่านแม่ก็บอกให้ท่านลุงมารักษา ท่านลุงนี่เป็นทั้งแพทย์แผนปัจจุบันและแผนโบราณท่านมีความเข้าใจทั้งสองอย่าง เป็นหมอที่มีชื่อเสียงมาก แต่ว่ายาของท่านสู้โรคไม่ได้ ในที่สุดผมก็จะต้องตายการตายคราวนั้นก็มีญาติอยู่เยอะมีท่านย่าอยู่ด้วยมาพยาบาล และท่านย่าของผมก็ดีท่านยายก็ดี ทั้งสองคนนี่ปกตินินทาคนไม่เป็น แล้วก็ทรงศีลห้าปกติโดยเฉพาะท่านย่า ใช้คำภาวนาคือมีรูปคำมีรูปคำชักอยู่เรื่อยๆ เวลาท่านจะตายมาผมเป็นเด็กโตแล้ว ท่านนั่งชักรูปคำไปครึ่งพวงท่านก็ตายหลังพิงฝา แสดงว่าจริยาของท่านในด้านธรรมะธรรมโมท่านดีมาก เมื่อตายเข้าจริงๆท่านย่าก็กลับบ้านมาเป็นเวลาเย็นแล้วใกล้จะห้าโมงเย็น ที่ผมรู้นี่ท่านพ่อกับท่านแม่ท่านย่าเล่าให้ฟัง เด็กคงจำอะไรไม่ได้ เมื่อท่านกลับไปบ้านท่านก็อาบน้ำอาบท่าแต่งกายแต่งตัวแล้ว ก็หวังว่าจะกินข้าวเย็นให้มันอิ่ม อิ่มแล้วจะกลับมาฟังพระสวดอภิธรรม แต่พอแต่งตัวเสร็จ ก็ปรากฏว่าท่านลงจากบ้านวิ่งตื้อมาบ้านทันทีบ้านไม่ไกลกัน เป็นนั้นว่าบรรดาอาญาติพี่น้องทั้งหลายแปลกใจไม่เคยไม่เคยเห็นจริยาของย่าแบบนี้ ทุกคนก็วิ่งตามมา มีความรู้สึกว่าท่านย่าอาจจะเสียใจเพราะผมตาย หรือว่าเรื่องร้ายจะเกิดขึ้นที่บ้านก็ได้ท่านจึงวิ่งมาเพราะทุกคนไม่เคยเห็น ต่างคนตามมาแล้วท่านย่าขึ้นมาบนบ้าน มาถึงแทนที่ท่านจะนั่งตามปกติปกติท่านชอบนั่งพับเพียบ ไปที่ไหนเห็นแต่ท่านนั่งพับเพียบเป็นปกติ และการนั่งพับเพียบของท่านก็ไม่ค่อยจะพลิกบางทีตั้งครึ่งวันค่อนวันท่านนั่งพับเพียบด้านขวาก็ขวา ซ้ายก็ซ้ายไม่พลิกอีก วันนั้นท่านขึ้นมาท่านพ่อท่านแม่บอกว่าท่านนั่งขัดสมาธิสองชั้น แล้วก็ถามว่าลูกของกู ป่วยไข้ไม่สบายเท่านี้มึงรักษาก็ไม่ได้หรือ ทำไมปล่อยให้ลูกของกูตาย ท่านพ่อถ้าท่านแม่ท่านก็บอกว่าคุณแม่ครับคุณแม่ก็มารักษาด้วยตนเองมาพยาบาลด้วยตนเองก็ทราบอยู่แล้ว เสียงท่านลักษณะผิดจากเดิม เป็นลักษณะของผู้ชาย ถ้าพูดจาห้าวหาญมันบอกลักษณะผู้ชายชัด เมื่อท่านพ่อท่านแม่บอกอย่างนั้นท่านก็บอกว่ากูไม่ใช่แม่ของมึง กูคือพระอินทร์เป็นพ่อของเจ้าเด็กคนนี้ เจ้าเด็กคนนี้เป็นลูกกูมานับเป็นแสนชาติ ทำไมเท่านี้พวกมึงรักษาก็ไม่ได้หรือ ก็เรียกหมอคือท่านลุงเข้ามา ถามว่าทำไมโรคแค่นี้เองรักษาไม่ได้ โรคไม่หนักนัก ท่านลุงก็บอกว่าเกินวิสัยของผมแล้วครับเป็นเร็วเหลือเกินยาสู้ไม่ได้ ท่านก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเองก็เอาน้ำมาหนึ่งขัน แล้วก็เอาธูปมาสามดอกเอาเทียนมาหนึ่งเล่ม ข้าจะทำน้ำมนต์ข้าจะรักษาเอง ในที่สุดท่านก็ทำน้ำมนต์ หลังจากทำน้ำมนต์เสร็จก็บอกว่าเลื่อนเด็กเข้ามาให้ใกล้ข้า เขาก็เลื่อนศพไปไกลๆท่านเอามือลูบไปครั้งพร้อมกระเป๋า แล้วก็นั่งมองไปเดี๋ยวหนึ่ง แล้วก็ลูบไปครั้งกระเป๋ามองนั่งมองอีกเดี๋ยวหนึ่งสามครั้ง พอสามครั้งท่านก็อมน้ำตั้งใจเงียบๆไปเดี๋ยวก็เป่าพรวด เป่าไปครั้งแรกไม่มีอะไรผิดปกติ พอเป่าไปครั้งที่สองปรากฏว่าเด็กที่ตายไปแล้วลืมตาขึ้นขยับมือได้ พอเป่าไปครั้งที่สามปรากฏเด็กลุกขึ้นพูดได้ตามปกติ อาการโรคต่างๆที่เป็นหายหมด หลังจากนั้นท่านก็ประกาศว่าต่อจากนี้ไปถ้าเด็กคนนี้เป็นอะไร ถ้าเห็นว่าถ้าจะเกินวิสัยที่จะเยียวยาได้ ก็ขอให้จุดธูปสามดอก บอกท่านท่านจะมาช่วยการรักษา แล้วท่านก็มองหน้ามาที่เด็กเรียกเข้ามาใกล้ๆให้หันหน้ามา ว่าเจ้าจงจำไว้นะว่าพ่อนี่คือพ่อของเอง เองเป็นลูกพ่อมานับเป็นแสนชาติพ่อนี่คือพระอินทร์ ตอนนี้ไปถ้ามีความกลัวอะไรเกิดขึ้นและมีการขัดข้องอะไรก็ตาม จงนึกถึงพ่อพ่อจะมาหาทันที ถ้ากลัวผีพ่อจะช่วยขับผี ถ้ากลัวหมาบ้าพ่อจะช่วยขับหมาบ้าเวลานั้นกลัวทั้งผีทั้งหมาบ้าสมผม ผมเองนี่ปกติกลัวผีมากสมัยเป็นเด็กๆอยู่บนบ้านคนเดียวไม่ได้ ถ้านั่งอยู่ข้างล่างก็นั่งคนเดียวไกลผู้ใหญ่ก็ไม่ได้กลัวมีความรู้ตอนนี้รู้ตัว แล้วก็สำหรับไอ้สุนัขนี่ผู้ใหญ่เขาหลอกหมาบ้าจะกัดหมาบ้าจะกัดก็เลยมีอารมณ์กลัวหมาบ้าอีก สองกลัวที่ท่านรู้ใจหลังจากนั้นท่านก็ลาไป เมื่อลาไปแล้วตามปกติของผมเป็นคนกลัวผีนี่ บางวันท่านพ่อท่านแม่พี่ท่านลงไปข้างล่างก็บอกอยู่ข้างบนนี่นะ จะไปไหนเลย แล้วก็อย่าเที่ยวไปอย่าเล่นไปจะหล่นในถุน จะเจ็บ แต่ตั้งแต่ตอนเด็กมาคำสั่งผมถือว่าเป็นคำสั่ง ถ้าเป็นคำสั่งของท่านผู้ใหญ่ก็ปฏิบัติตาม เมื่ออยู่คนเดียวก็กลัวผี ผู้ใหญ่อาจจะเห็นว่าเป็นโรคมายาก็ได้ ทำยังไงท่านสั่งไม่ให้ลงก็ต้องไม่ลงถ้าจะลงก็กลัวถูกตี จะตีหรือไม่ตีก็ยังไม่แน่ ในที่สุดก็แก้ไขช่วยปัญหาตัวเอง นึกถึงท่านพ่อพระอินทร์ ว่าขอท่านมาช่วยโปรดเวลาเนี้ยกลัวผีแล้ว นึกปั๊บเห็นท่านทันทีถ้ามาในลักษณะที่เราเข้าใจ เราเข้าใจกันว่าพระอินทร์ตัวเขียวท่านก็มาเขียวเขียว เมื่อมาแล้วท่านก็บอกว่าไม่ต้องกลัวพ่อมาแล้วผีมาไม่ได้ผีทั้งหมดสู้พ่อไม่ได้ และในการบางครั้งท่านมีภารกิจ ท่านมาแล้วท่านก็บอกว่าพ่อต้องรีบกลับแต่คนนี้จะช่วยลูก คนนี้ก็คือมีสองคนอันดับแรกนะครั้งแรก มีผู้หญิงสาวแล้วก็สวย สวยก็ไม่สวยเปล่าใส่ชฎาด้วย ทั้งตัวเสื้อผ้าเต็มไปด้วยเพชรแพรวพราวระยับหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส แต่บอกคนนี้เป็นแม่ของเจ้ามาหลายแสนชาติเพราะเป็นชายาของพ่อคือเป็นเมียพ่อนั่นเอง และคนนี้เป็นพี่สาวของเจ้ามาหลายแสนชาติเหมือนกันเขาจะช่วยสงเคราะห์ ต่อไปนี้ไปถ้าพ่อมีธุระจะให้แม่กับพี่มา ผมก็มีความสุข พอท่านพ่อกลับท่านแม่กับท่านพี่ก็อยู่ก็คุยกันแบบคนธรรมดา ผมก็ชอบสวยๆท่านยิ้มแย้มแจ่มใสท่านถามว่านี่สวยไหมตรงนี้สวยไหมเพชรตรงนี้ดีไหม ท่านก็ช่วยคุยผมก็มีความเพลิดเพลินผมก็มีความสุข แต่คุยไม่นานท่านก็จับไปนอนตัก พอจับไปนอนตักรู้สึกว่าเนื้อของท่านนิ่มกว่าเนื้อแม่ในชาตินี้มาก และมีความอบอุ่นเป็นพิเศษ ท่านลูบไปลูบมาวันเดียวเดียวผมก็หลับนี่เรื่องของเทวานุภาพ และวันต่อต่อมาบางครั้ง บาลีผมอยู่คนเดียว ก็มีความรู้สึกว่ามีลุงคนหนึ่งลุงในชาตินี้ ท่านตายไปแล้วคือลุงคนนี้ก่อนที่ท่านจะตายเมื่อมีชีวิตท่านรักผมมาก แล้วก็เคยขอท่านพ่อท่านแม่ว่าคนนี้ขอเป็นลูกของฉันถ้าท่านไม่มีลูก ท่านพ่อท่านแม่อนุญาตขอยกให้เป็นลูกฉะนั้นในเมื่อท่านตาย ก็เข้าใจว่าทรัพย์สินบางส่วนอาจจะตกมาถึงผมก็ได้ และทรัพย์สินส่วนนั้นอาจจะมีอยู่ถึงเวลานี้ก็ได้ ผมเข้าใจว่าอาจจะนะ ก็เป็นนั้นว่าเห็นมีความรู้สึกว่าท่านมานอนใกล้ๆบางที ผมนอนนั่งข้างนอกก็รู้สึกว่าท่านมานอนอยู่ในห้องเสียงกรนได้ยินจำได้ว่าเป็นเสียงลุง กลิ่นตัวก็ได้ได้รับก็จำได้ว่าเป็นกลิ่นตัวของท่านก็หมดความ แล้วก็หมดความกลัว ในการบางขณะ เวลาเดินไปไหน ถ้าเกิดความกลัวขึ้นมาก็รู้สึกว่ามีคนเดินตามมาข้างหลัง ลักษณะเดินชัดกลางวันเนี่ยมองก็ไม่เห็นตัว แล้วบางครั้งตอนที่ผมโตไปแล้วนี่เล่าถึงโตเลยนะ ถึงความเป็นหนุ่มแล้วก็มีลักษณะอย่างนั้น บางทีผมก็แกล้งบอกอ้าวเดินข้างหน้าบ้างสิ เดินข้างหลังอย่างเดียวไง ก็มีลักษณะเหมือนคนเดินหลีกไปข้างขวาไปเดินข้างหน้า แล้วก็มีเสียงคนเดินข้างหลัง บางคราวได้ยินเสียงคุยกันจกแจ๊กหัวเราะต่อกระซิก ลักษณะการคุยหัวเราะต่อกระซิกเนี่ยเป็นลักษณะ คล้ายๆกับว่าเป็นการขบขันเหลือเกินที่ผมกลัว ความจริงผมเป็นหนุ่มแล้วผมก็ยังหวาดกลัว แต่ลักษณะของผมเป็นลักษณะของคนดื้อ ถ้าลงก้าวเท้าก้าวแรกออกแล้วจะไม่ยอมถอยหลังกลับจะไปไหนต้องไปให้ได้มืดค่ำก็ตาม ฉะนั้นเสียงคนเดินลักษณะลักษณะบอกว่ามีคนติดตามก็มีอยู่เสมอ มีคราวหนึ่งผมเดินไป เดินไปเดินมาอยู่ เรียกว่าเดินไปก็มีความหวาดนิดหนึ่งที่ตรงนั้นมันมืด แล้วก็มีสมทุมพุ่มไม้ ตอนนี้หนุ่มแล้วนะ พอเข้าในเขตนั้นชักไม่ไว้ใจตาก็มองจุดนั้น ไอ้มือหนึ่งก็ดึงปืนมาจากกระเป๋า อีกมือหนึ่งถือมีดคิดว่าถ้าข้าศึกมาศัตรูมาก็ต้องยิงกัน ถ้ายิงไม่ออกก็ต้องฟันกัน ก็รวมความแล้วว่า ผมคิดอย่างนั้นก็เสียงหัวเราะขึ้นทันทีลักษณะหกคน ก็ถามว่าหัวเราะทำไมใครมาท่านแม่กับท่านพี่หรือ ก็เสียงตอบว่าไม่ใช่แม่แล้วก็ไม่ใช่พี่ แต่เป็นเสียงผู้หญิงเสียงเพราะมาก ถามว่าใครล่ะท่านก็เลยตอบว่าน้อง ถามว่าน้องมีกี่คน พอน้องลักษณะอย่างนี้มีหลายพันคนบนชั้นดาวดึงส์ ถามว่าพ่อกับแม่ฉันน่ะสมัยนั้นมีลูกเป็นพันๆหรือ ก็บอกไม่ใช่ เป็นลูกคนอื่นนี่เอามาทำน้อง ก็แล้วไม่เข้าใจก็ถามทำน้องยังไง ก็บอกผู้ชายกับผู้หญิงถ้าแต่งงานกันผู้หญิงก็ถือว่าเป็นน้องน้องของผู้ชาย ว่าถ้าอย่างนั้นที่มานี่มาหมดไหมเขาบอกมาไม่หมดมาแค่หกคน ก็อยากจะดูทำนักรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ทั้งหมดแสดงให้ปรากฏชัด กลางคืนมืดๆนะครับก็เหมือนกับไฟฟ้าสว่างสักสองพันดวงสองพันแรงเทียน เห็นชัดมากมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแต่ร่างกายเธอแต่งตัวเป็นนางฟ้าไม่ใช่คน เขาถามว่าสวยไหม ก็ตอบว่าสวย แล้วก็ถามว่าสาวๆที่เคยไปรักน่ะสวยเท่านี้ไหม เพราะไม่มีใครแตะได้เลย สวยไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็เลยถามต่อไปหัวหน้าถามว่า ถ้าอย่างนั้นจะแต่งงานกับคนนี้หรือจะแต่งงานกับสาวๆในเมืองมนุษย์ ก็เลยบอกว่าถ้ามีโอกาส จะแต่งงานกับนางฟ้าได้ก็จะแต่ง นี่กำลังใจผมตอนนั้นบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร ความรู้สึกในการรักคนจางลงแต่ไม่หมด แต่ว่ามีความต้องการอย่างเดียวคืออยากจะมีเมียเป็นนางฟ้า เนี่ยอารมณ์นี้มันขังมาจนกระทั่งสมัยที่บวชเล่าเรื่องในเล่าเรื่องในสมัยหลวงพ่อปาน จึงปรากฏเป็นคนอยากแต่งงานกับนางฟ้า แต่จนกระทั่งเวลานี้ก็ไม่ได้แต่ง เวลานี้แต่โชนแต่งก็ไม่ไหวแล้วเดินก็ไม่ไหว เพียงแค่นึกจะรักอารมณ์ก็ยังไม่ไหวมันเหนื่อยเพราะความแก่ ก็รวมความว่าการตายครั้งแรกของผมเนี่ย ผมเป็นเด็กไม่รู้ภาษีภาษา แต่อาศัยคำภาวนาว่าพุทโธโดยไม่ตั้งใจอะไรเป็นการบังคับของท่านแม่ ท่านบังคับหรือไม่บังคับลักษณะก็ต้องบังคับ แต่การบังคับของท่าน ก็เป็นประโยชน์ในลักษณะในเวลาที่ผมตาย ตายไปแล้วเกิดมาฟื้นมาใหม่กลับรู้จักเทวดา ฉะนั้นผมจึงเชื่อว่าเทวดามีจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสเทศเทวดามีเนี่ยผมเชื่อ ความจริงเวลานั้นผมยังไม่เคยฟังเทศของพระพุทธเจ้าเลย การรู้จักเทวดารู้จักพระอินทร์รู้จักนางฟ้า ก็แถมเลยอยากจะแต่งงานกับนางฟ้าซะด้วยนี่เป็นไปมากเหมือนกัน แต่ความจริงก็เป็นเรื่องของธรรมดาของคนที่มีกิเลส รวมความว่าการตายคราวนี้ประโยชน์ใหญ่ก็คือ รู้จักเทวดารู้จักนางฟ้าไม่สงสัยเวลาที่มาเรียนธรรมะในของพระพุทธเจ้า ก็เกิดไม่มีความสงสัยเรื่องเทวดาเรื่องนางฟ้า เพราะยืนยันได้ว่าตั้งแต่เด็กๆเห็นมาแล้ว นอกจากนั้นอานุภาพของเทวดาและนางฟ้าก็มีอีกผมจะเล่าไปมันยาวยืดยาด ก็เคยเล่าไว้ในหนังสือหลวงพ่อปาน ว่าท่านย่าต่อมาตาท่านไม่เห็นเลย เวลานั้นผมก็โตอายุหกเจ็ดขวบ ก็ปรากฏว่า วันหนึ่งได้ยินเสียงตอนเช้ามืดเสียงท่านชื่อนาคญาติ ชื่อนาคเอ้ยนาค น้ำมนต์พ่อทำไว้บนหัวนอนนะขันล้างหน้าที่จัดให้ท่านเสียงบอกทำเป็นน้ำมนต์ ท่านย่าถามเสียงใครเจ้าข้าบอกฉันพ่อคือพระอินทร์ เอาล้างหน้าแล้วสามวันตาจะหายเป็นปกติ แล้วก็เป็นความจริงที่ย่าในตาไม่เห็นจริงๆแม้แต่มือไปส่องไปกลางข้างข้างตาท่านยังไม่เห็น ท่านล้างหน้าวันแรกก่อนจะล้างหน้าถึงกับว่าอะไรพึมพำพึมพำผมก็ไม่รู้เรื่อง แล้วท่านก็ล้างหน้าพอตอนสายๆเขานำอาหารมาให้แต่บอกนี่กำมังข้าวใช่ไหมลูก ก็บอกว่าใช่ อันนี้ชามข้าวใช่ไหมก็บอกว่าใช่ นี่ขันน้ำใช่ไหมใช่ นี่กับสำรับกับข้าวใช่ไหมใช่ ท่านก็นั่งมองเดี๋ยวถามนี่แกงใช่ไหมที่นี่ น้ำพริกใช่ไหมอันนี้ปลาร้าใช่ไหมก็ถามก็ถามเรื่อยไปถูกต้องหมด ท่านเลยบอกว่าน้ำมนต์ของพระอินทร์นี่ท่านมีศักดิ์สิทธิ์มากย่าไม่เคยเห็นเลย พอวันที่สองล้างอีกครั้งหนึ่งท่านก็เรียกแบบนั้นสามวัน ตอนนี้ท่านย่าเห็นหมด อะไรๆก็เห็นหมด หมายความเขานำอาหารมาจากในครัวทั้งทางเออ ไอ้ลูกคนนั้นหลานคนนี้หรือท่านรู้จัก พอวันที่สามไกลแสงไกลสายตาเราถึงไหนท่านมองถึงนั่นนี่บรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร เรื่องเทวานุภาพมันไม่จำกัดของความดี เราจะไปจำกัดเขตความดีของเทวานุภาพไม่ได้อานุภาพของท่านเหนือพวกเรามาก ฉะนั้นขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่นั่งฟัง และเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย คำภาวนาว่าพุทโธและการนึกถึงพระพุทธเจ้า ถ้าศึกษามาแล้วตามพระธรรมบทหนังสืออื่นก็ตาม จงอย่าคิดว่าเป็นการล้อเล่น ของบรรดาพระทั้งหลายที่ท่านรจนาไว้ และเป็นการหลอกลวงคนจงอย่าคิดว่าพระสูตรไม่มีผล แต่ความจริงพระสูตรนี้องค์สมเด็จพระทศพลสอนคนไปอรหันต์นับไม่ถ้วน ชาดกต่างๆก็ตามพระพุทธเจ้าทรงเล่าจบปรากฏมีมากท่านด้วยกัน ที่บรรลุอรหัตผล นี่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนเป็นอันว่าการตายครั้งที่หนึ่ง ประโยชน์ที่จะพึงได้จริงๆหนึ่งผมรู้จักพระอินทร์ แล้วทราบว่าพระอินทร์เคยเป็นพ่อมาในชาติก่อน และเวลานึกถึงความกลัวขึ้นมาแล้วนึกถึงท่านเมื่อไร ท่านปรากฏกายให้เห็นทันที นอกจากนี้ยังรู้จักแม่ในอดีตชาติหลายแสนชาติมาแล้ว รู้จักพี่รู้จักน้อง แต่น้องที่ไม่ใช่ลูกแม่เป็นลูกของแม่อื่นที่มาสมัครเป็นน้อง หรือว่าไปไปขอเขามาเป็นน้องแต่น้องประเภทนี้ไม่ใช่น้องปกติ น้องสามารถที่จะมีลูกทดแทนตัวได้อรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย อย่าลืมว่าหนังสือฉบับนี้ก็จะจบลงตอนนี้ อ่านไปประมาณสักสองชั่วโมงก็จบถ้าอ่านได้ช้านะ จบแล้วเรื่องราวของความตายที่ยังไม่จบต้องคืบหน้าไปหาเล่มที่สองต่อไป เพราะจะทำต่อไปเกรงว่าเล่มใหญ่ๆเกินไปจะหนักใจคนซื้อ เพราะทางวัดไม่ต้องการกำไรต้องการอย่างเดียวคือเงินหมุนเวียนได้ก็พอ เมื่อสัญญาณบอกหมดเวลาบอกว่าหมดแล้วก็แต่ก็ดี ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและบรรดาภิกษุสามเณรที่รักทุกท่านสวัสดี